รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอบภูมิภาควันนี้นะครับผมจะนำท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวในเรื่องของ การขับเคลื่อนผ่านวิกฤตโควิด ในระยะที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราเจอในเรื่องของวิกฤตโควิด-19 นะครับค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับก่อนที่โควิดจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นนะครับเราก็ต้องต่อสู้ครับเพราะว่าโควิดหรือว่าโรคอื่นๆจะมายังไงก็แล้วแต่เศรษฐกิจต้องเดินหน้านะครับเราหยุดยั้งไม่ได้ประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ มีเสน่ห์ด้านการลงทุนนะครับรวมถึงเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อสมครับในพื้นที่ต่างๆนะครับหลังก่อน เกิดโควิดไม่ต่างกันยังทำงานอย่างขมีขมันแล้วก็ขยันขันแข็งเหมือนเดิมไปดูบรรยากาศในเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจแล้วก็การทำงานของอสมครับ
หลังจากที่อะไรนะครับ พี่โควิด -19 เนี่ย ค่อยๆสลายตัวไปเนี่ยการลงทุนเนี่ยย้อนกลับเข้ามานักลงทุนเนี่ย โดยเฉพาะ ในการที่เขาจะมาสร้าง โรงงานอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะต้องเข้ามาสัมผัส นะครับมาสัมผัส ว่า ใช่อย่างที่เขาคิด มันเหมือนกับเป็นอะไรนะที่ผมบอกว่าการจะซื้อที่เนี่ย ในการที่จะทำธุรกิจอะไรปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับ sixth sense น่ะ สัมผัสที่6เขาอยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเขาเองครับ ทางดิจิทัลทำไม่ได้ครับผมเชื่อว่าไม่ใช่ และตอนแรกๆเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยก็ดูในจอโทรทัศน์ก็เหมือนกันแต่พอโควิดมาช่วงนั้นปั๊บเนี่ยละรู้เลยครับว่ามันไม่ใช่ <laughs> ต้องมาเรื่องด้วยตัวเองนะครับ และคนไทย น่ารัก อันนี้ผมไม่ได้พูดเองแล้วก็พวกนักลงทุนเนี่ยพอเขามาปั๊บเนี่ย เชื่อผมเถอะครับ เขามาคุยกับนักลงทุนที่มาลงทุนก่อนหน้านี้เราอยู่แล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนที่คอมโพม i s คนไทยเนี่ยคุย พูดจากันรู้เรื่อง ไม่ aggressive ไม่แบบอย่างเงี้ย เรื่องจริงๆแล้วนะไม่ใช่ ผมสัมผัสเรื่องนี้มาประมาณสักกว่า 30 ปี นะครับ นักลงทุนทุกคนพอมาอยู่ที่เมืองไทยปั๊บแล้วเนี่ยติดกับหมดอ่ะนักลงทุนบอกว่าพอมาถึงปั๊บแล้ว very happy อยู่แล้วแบบสบายใจสบายใจ ค่าใช้จ่ายน้อยอ่ะค่าใช้จ่าย อะไรนะฮะเงินเหลืออยู่ในกระเป๋าเยอะ และได้สิ่งที่ตนเองต้องการ นี่คือ เมืองไทย และนี่คือเสน่ห์ของเมืองไทยที่จะดึงดูดนะครับบรรดา บุคคล หรือชาวต่างชาติ ทั่วๆไปที่เราชอบพูดว่า soft power soft power จริงๆเรามี soft power มาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่า เราไม่เคยที่จะ พูดออกมาให้มันเป็นอะไรนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้น นักลงทุนที่มาเมืองไทยปั๊บแล้วเนี่ยนะ happy หมดนะ
ดิฉันชื่อนางเพ็ญจันทร์ค่ะ นามสกุลวงวิกฤตนะคะ อายุ 77 ปีค่ะ ก็เป็น ประธานอสมของตำบลสัตหีบนะคะ ดูแล 9 หมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ในตำบลสัตหีบทั้งหมด 9 หมู่บ้านเราก็จะมี 3 รพ.สต.นะคะ ประชากรทั้งหมด ประมาณ 52,000 คนค่ะ นี่เอง ไปเยี่ยมบ้านกันแล้วไปเยี่ยมบ้านกัน การเป็นอสมเนี่ยนะมันเป็นจิตอาสานะที่มาด้วยใจอะ ไม่มีใครบังคับเรา ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเราเห็นประชากรหรือประชาชนเขามีสุขภาพดีเนาะ เราก็สุขใจนะเราก็มีความดีใจนะไปบ้านนู้นแนะนำเขาเขาได้สุขภาพดีเขาหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีความสุขใจแล้วก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ประมาณ26แล้วเนาะ26 ปีค่ะที่เป็นมานะคะ ช่วงโควิดใหม่ๆลำบากนะเพราะว่า เรารู้ว่ามันเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเนาะทุกคนกลัว ทุกคนกลัวไม่ค่อยกล้าหรอกนะแต่ก็ต้องออกอะต้องไปอะเนาะด้วยจิตอาสาด้วยหน้าที่ของเรานะก็ต้องไปเคาะประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปเยี่ยมเยียนถามสาทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่โควิดก็ต้องทำอสมไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆนะคะ ทุกวันคุณจะมีระแวกบ้านของคุณคุณต้องมีคนไข้ติดบ้านติดเตียง คนไข้โรคความดันเบาหวานคุณมีคนพิการนะ คุณมี เยอะเด็กแรกเกิดก็ต้องสำรวจแรกเกิด กี่เดือนกี่เดือนในหมู่บ้านมีเด็กแรกเกิดกี่เดือนกี่เดือนกินนมแม่กี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ยเราก็ต้องสำรวจนะในแบบฟอร์มการทำงานเขาจะมีให้นะคะแล้วเราก็ เอาของไปเยี่ยมเขาเนี้ยไอ้พวกของใช้นะคะเอาไปให้เขาบ้างอะไรบ้างบางทีอย่างของป้าเนี่ยจะมีแพมเพิร์สก็คือเกิดครอบครัวป้าเนาะ คือของงบกลางจะไม่มีอสม หมู่ไหนถ้ามีคนไข้ติดเตียงเขาก็จะแจ้งมา ว่าไปอีกขอแพมเพิร์สเบอร์นี้เบอร์นี้หน่อย XL L เขาก็บอกมา เราก็ซื้อไปให้แล้วก็เอาไปเยี่ยมพร้อมกับอสมแหละ ไปเยี่ยมเขาตามบ้าน หยุดก็ต่อเมื่อเราไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ เราขับรถไม่ได้เราเดินไม่ค่อยไหวแล้วร่างกายเราไม่ไหวแล้วถึงจะหยุด นะถ้าอยู่ๆยังทำอะไรได้คงไม่หยุดอะค่ะ คงไม่หยุดอะเพราะมันออกไปแล้วมันสบายใจนะ แล้วทุกวันนี้เราไปเราก็มีเพื่อนเนาะ แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็รู้จักเจ้าหน้าที่แล้วก็รู้จักมีเพื่อนอสมรู้จักชาวบ้านรู้จักหลายๆคน มันก็สนุกมันก็สุขใจนะไม่รู้ทำไม่รู้สินะป้าก็บอกไม่ถูกนะตอนนี้บอกไม่ถูก มันอยู่ที่ใจเรานะ คือป้าคิดว่าป้าจะไม่เลิกหรอกจนกว่าป้าจะทำไม่ไหวแล้ว
นี่แหละครับถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับในเรื่องของเจ้าที่อสมที่ต้อง ขับเคลื่อน ในการเฝ้าระวังโรคอื่นๆด้วยดูแลสุขภาพของพี่น้องในชุมชนไม่เฉพาะแต่เรื่องของโควิดอย่างเดียวนะครับทีนี้ครับยังมีในส่วนของพื้นที่ชายแดน เป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังเหมือนกันก็ถือเป็นด่านหน้าครับในการที่จะกักกันหรือว่าเฝ้าระวังโรคต่างๆที่จะเข้ามาในประเทศไทยของเรานะครับไปดูว่าเขามีการทำงานอย่างไรนะครับและมีวิธีการในการที่จะทำให้เรามั่นใจนะครับหากเกิดโรคระบาดจริงๆมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะมีนโยบายแนวทางยังไงไปครับ สถานการณ์โควิดคลี่คลาย แต่ด่านตรวจคนเข้าเมืองยังคงเป็นด่านหน้าประทะโควิด
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เบาบางเนี่ยเราเปิดประเทศนะคะด่านตม.สระแก้วเนี่ยก็เป็นประการด่านแรกในการตรวจสัมภาษณ์ คนเดินทางคัดกรองคนเดินทางเข้าประเทศนะคะคนต่างชาติให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ ทีนี้เมื่อเราเปิดประเทศแล้วก็จะมีคนต่างชาติ จำนวนมากเดินทางผ่านเข้ามา ในส่วนของโควิดตอนนี้ก็ คลี่คลายลงแต่เจ้าหน้าที่เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ก่อนที่โควิดมาแล้วเราก็ป้องกันตัวเพราะว่ามันมีการผ่านทางมาทั้งของคนกลับประเทศไทยแล้วก็คนที่ขอกลับเข้ามารักษาตัวเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็กลัวเจ้าหน้าที่ก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันแต่ว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่เราก็พยายามที่จะ save ตัวเอง save คนเดินทางด้วยคนเดินทางที่กลับมาที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามีหลายสัญชาติเชื้อชาติเราเป็นจุดผ่านแดนมีทั้งกัมพูชาแล้วก็ต่างชาติที่เข้ามาเพื่อท่องเที่ยว
โควิด -19 ที่เบาบางคลี่คลายแต่ความปลอดภัยด้านสุขภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วก็ยังตึงอยู่ด้วยต้องพบปะประสานสายตาดูหน้าดูทรงว่าตรงกับพาสปอร์ตหรือ border pass หรือเปล่า จึงต้องทำตึงตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเสมอต้นเสมอปลาย
ต้องเปิดค่ะต้องเปิด <laughs> แต่เจ้าหน้าที่ก็จะใส่แมสนะคะในช่องตรวจก็ป้องกันเขาเพราะว่ามันเป็นการตรวจสอบใบหน้าด้วย ระบบ biometric เปรียบเทียบหน้าพาสกับหน้าคนเดินทางว่าตรงกันไหมจะต้องตรวจต้องสแกนลายนิ้วมือค่ะ ต้องมีความ เราดูแลตัวเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องคือก็เพื่อให้บริการคนต่างชาติคนข้ามแดนที่จะมาเนี่ย เราเจอคนมากมายอยู่แล้วเจ้าหน้าที่จะต้อง คือล้างมือบ่อยๆแต่เจ้าหน้าที่ก็อาจจะลุกต้องลุกไปล้างมือบ่อยๆเพราะมันมีการพูดคุยเยอะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมาเนี่ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้างแต่ตัวนี้เจ้าหน้าที่ก็ป้องกันค่ะเราก็พร้อมให้บริการทุกท่าน
ด้านสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ 6 จังหวัดชลบุรี หน่วยงานเหนื่อยหลักช่วงที่โควิด -19 มาแรกๆ ก็ยังมีความรับผิดชอบดูแลป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่ตั้ง 11 ด่าน ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือและก็ทางอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออก ได้บอกว่าพร้อมทุกเวลาในการให้บริการตรวจคัดกรองโรคทุกชนิด ทุกโรคสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เรียกได้ว่าไม่มีการยอมให้โรคโควิดหรือโรคระบาดอื่นๆเล็ดรอดเข้ามาในบ้านเราได้ง่ายๆแน่นอน
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรีนะคะ เราดูแลด่านทั้งหมด 11 ด่านนะคะ ทั้งบกเรืออากาศเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีการกำชับกับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลมีการคัดกรองดูว่ามีผู้เดินทางที่เป็นผู้ป่วยเข้ามาหรือเปล่า เราก็จะได้แนะนำให้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ เรื่องของ คำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ รวมถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่า มีการจะต้องตรวจ ATK หรือมีการตรวจโควิดอะไร เราก็จะมีการแนะนำหรือจัดบริการให้กับผู้เดินทางด้วยค่ะ
นอกจากนี้สำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ 6 จังหวัดชลบุรีได้ยืนยันความพร้อมในความร่วมมือกับทุกหน่วยงานหากเกิดสถานการณ์โรคติดต่อประเภทต่างๆเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนก็จะระดมสรรพกำลังเข้าบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยของคนไทยทั้งประเทศและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
ของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 จังหวัดชลบุรีนะคะ เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการดูแล พี่น้องประชาชนในเขตสุขภาพที่ 6 ของเราทางภาคตะวันออก 8 จังหวัดนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็รวมถึงที่ด่านป้องกันควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศตามแนวชายแดนด้วยนะคะ
สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วก็ไม่น้อยหน้า เชื้อเชิญนักท่องเที่ยวบอกว่าพร้อมอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทุกชาติทุกภาษาในการเดินทางมาประเทศไทยผ่านจุดผ่านแดนถาวรอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองค่ะเราพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางที่ประสงค์จะเดินทางข้ามมาเที่ยวไทยนะคะมีความพร้อมเต็มที่เราก็พยายามที่จะ save ตัวเองและก็ save นักท่องเที่ยวด้วยค่ะทุกคนที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนเข้ามาท่องเที่ยว เรา welcome ค่ะยินดีต้อนรับ
นี่แหละครับคือบทบาทหน้าที่สำคัญนะครับของหน่วยงานที่อยู่ตามแนวชายแดนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านสาธารณสุขเกี่ยวกับการป้องกันและก็เฝ้าระวังโรคนะครับ ทีนี้ครับเราจะไปดูกันต่อ ในส่วนของ กิจกรรม ในเรื่องของการฉีดวัคซีน แต่ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าวัคซีนสำคัญยังไงและเมื่อโควิดยังอยู่กับเราเราจะอยู่กับโควิด ให้ตลอดรอดฝั่งไปได้ยังไง ไปดูรายละเอียดกันครับผม วัคซีนคืออะไร วัคซีนคือสารชนิดหนึ่งที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ส่วนใหญ่ทำมาจากเชื้อโรค แบ่งเป็น2ประเภทคือ ทำจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว มีสารของเชื้อโรคมาฉีดเข้าตัวเรา และทำจากเชื้อโรคที่อ่อนแอ ทำให้เชื้อโรคสลบพิษจะได้ไม่รุนแรง เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายคนเรา ร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันกับโรคนั้นๆ วัคซีนสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ สามารถฉีดได้ตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งในปัจจุบันมีตารางกำหนดสำหรับการฉีดวัคซีนว่าควรเริ่มฉีดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ วัคซีนโควิดมีความสำคัญอย่างไร ในอดีตประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อต่างๆ ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีความแตกต่างจากโรคระบาดในอดีต เนื่องจากในอดีตประเทศไทยยังไม่มีการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ในขณะนี้การระบาดของโรคโควิด -19 มีวัคซีนที่ช่วยลดความรุนแรงจากการติดเชื้อ ดังนั้นหากประชาชนส่วนใหญ่เข้ารับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จะลดความเสียหายและผลกระทบที่รุนแรง
โอ้ตรงนี้สำคัญมากค่ะ คือถึงแม้ว่าจะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่สามารถลดการป่วยรุนแรงเนี่ย อันนี้ลดได้ 100% เลยนะคะ อย่างน้อยท่านเป็นเนี่ยก็ไม่หนักนะ ซึ่งตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะคะ ตอนนี้ที่เราพบผู้ป่วยอาการรุนแรงหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่เราเรียกว่ากลุ่ม 608 นะคะ 60 ก็คือ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ 8 กลุ่มโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็รวมถึงสตรีตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่เมื่อติดเชื้อโควิดแล้ว มักจะมีอาการรุนแรงนะคะ ยิ่งถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะยิ่งมีอาการรุนแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าท่านยังไม่ได้รับวัคซีนหรือรับและยังไม่ครบ 4 เข็ม ขอให้เดินทางไปรับวัคซีนนะคะ ถ้าเป็นหนูน้อยนะคะ 6 เดือนถึง 4 ปี ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มมีการลงวัคซีนเริ่มฉีดกันไปนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อแม่ผู้ปกครองนำน้องๆหนูๆเหล่านี้มารับวัคซีนให้ได้ครบถ้วนตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะคะ
การฉีดวัคซีนโควิดมีประโยชน์อย่างไร เพิ่มภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส ลดอัตราการเสียชีวิต ประสิทธิผลของวัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อและลดอัตราการเสียชีวิตได้ ป้องกันการป่วยหนัก และลดอัตราการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ การฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับสังคม ลดการติดเชื้อ โอกาสป่วยเป็นโรคน้อยลง และช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้ ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 แม้ว่าฉีดวัคซีนแล้ว แต่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด
อันนี้แหละที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลย ถ้าพวกไม่ได้วัคซีนเลยนะคะ ตอนนี้ทางถ้าเป็นกลุ่ม 608 นะคะผู้สูงอายุหรือที่มีโรคประจำตัวเนี่ยแพทย์อาจจะพิจารณาความเสี่ยงของท่าน ถ้าท่านมีโรคประจำตัวรุนแรง ที่กะว่าถ้าติดเชื้อโควิดแล้วจะอาการหนักแน่นอน อาจจะให้ ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ สามารถ ทำให้เรามีภูมิต้านทานได้อย่างรวดเร็วนะคะ เร็วกว่าที่วัคซีนเนี่ยยังเป็นลักษณะว่าฉีดเข้าไปแล้วจะต้องกระตุ้นภูมิให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานขึ้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าภูมิสำเร็จรูปเนี่ยคือสามารถป้องกันโรคได้เลย
เมื่อโควิด -19 ไม่ยอมไป เราต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้และให้ชิน หลังการระบาดของโควิด -19 เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในสังคม จึงต้องมีการปรับตัวการใช้ชีวิต และการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมตามชีวิตวิถีใหม่ เพื่อสุขอนามัยทั้งส่วนตัวและส่วนรวม การเรียนรู้และปรับตัวพิสูจน์ว่าถ้าทุกคนร่วมมือกัน เราสามารถผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันได้ สำหรับวิถีชีวิตแบบใหม่ เพื่อสร้างสุขอนามัยที่ดี และสร้างภูมิคุ้มกัน ร่างกายจิตใจ ที่จะช่วยให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยจากโรค และมีความสุขร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การเดินทาง ท่องเที่ยว การสร้างสุขอนามัยทั้งส่วนตัวและส่วนรวม จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายและจิตใจ พร้อมรับมือทุกความเปลี่ยนแปลง ใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อโควิด -19 ยังคงอยู่ 1. ติดตามข่าวสารสถานการณ์การระบาด เพื่อนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจในการปฏิบัติตัว 2. ประเมินความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน ว่าแต่ละสถานที่แต่ละกิจกรรมมีความเสี่ยงมากหรือน้อย เพื่อป้องกันการติดเชื้อของตนเองและไม่แพร่เชื้อสู่ผู้อื่น 3. ตระหนักถึงความรุนแรงของโรคโควิด -19 อยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่น แต่ติดเชื้อแล้วป่วยได้ ตายได้ 4. พึงรับรู้ว่าหากติดเชื้อ อาจทำให้เกิดความผิดปกติระยะยาว หรือภาวะลองโควิดได้ 5. การใส่หน้ากากอนามัยยังเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดความเสี่ยง ติดโรคโควิด -19
ไหนๆเราต้องอยู่กับเขาอะนะคะโควิดเนี่ยคงไม่ได้สามารถกวาดล้างให้หายไปได้แล้วนะคะ สำคัญมากก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะเมื่อท่านจะเดินทางไปที่ที่มีคนหนาแน่นนะคนแออัดที่สาธารณะ ขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวคือการสวมหน้ากากอนามัยนะคะเมื่อมีอาการคล้ายไข้หวัดนะคะหรือสงสัยว่าจะเป็นโควิดนะคะก็ขอให้มีการตรวจ ATK ถ้าเราพบว่าเราติดเชื้อก็ขอให้ไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลนะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะตอนนี้ต้องอย่างน้อยต้อง4เข็มละค่ะถึงจะมั่นใจได้ว่าสามารถลดความรุนแรงลงนะคะ
เมื่อโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่น เราคนไทยต้องพร้อมเดินไปข้างหน้าอย่างปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยเช่นกัน เพราะโควิดยังไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่ในสังคม และการใช้ชีวิตของเรา ฉะนั้นการป้องกันที่ดีที่สุด คือการเริ่มที่ตัวเรา สวมหน้ากากอนามัยให้เป็นปกติ ถึงแม้ปัจจุบัน ไม่มีกฎหมายบังคับใช้เรื่องการสวมหน้ากากอนามัยแล้ว ในการรับวัคซีนควรรับวัคซีนเข็มกระตุ้นทุกคน โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงน้อยกว่าคนทั่วไป ด้านสุขอนามัยในการล้างมือก็ควรทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ที่สำคัญควรมีชุดดูแลตนเอง เช่น ยาและอุปกรณ์ติดบ้านไว้เสมอ เมื่อติดเชื้อโควิด -19 จะได้สามารถดูแลตนเองได้อย่างทันท่วงที
ตรงนี้ก็จะขอให้ท่านไม่ต้องตระหนกนะคะแต่อยากให้ตระหนักซึ่งตรงนี้ การระมัดระวังตัวการสวมหน้ากากอนามัยนะคะเมื่อท่านเข้าไปในที่สาธารณะหรือที่มีผู้คนแออัด ถ้าท่านพบ ผู้ป่วยที่เป็นโควิดหรือมีอาการป่วยอันนี้ขอให้ ยังไงอยู่ห่างการเว้นระยะห่างเนี่ยก็ยังสามารถช่วยได้ดีนะคะท่านที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนยังไม่ครบ4เข็มนะคะขอให้ไปรับวัคซีนเพื่อลดอาการป่วยรุนแรงค่ะ
เรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 อย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงยุคโควิด แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและก้าวเดินต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีโควิด -19 นะครับ แล้วโควิด -19 ก็ปรับสภาพเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามครับ เราต้องมีการเฝ้าระวัง แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพอนามัยตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ การ ล้างมือใส่แมสยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญนะครับ ที่จะช่วยเราห่างจากโรคอื่นๆ โรคระบาดอื่นๆ รวมถึงการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ก็ช่วยเราได้ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ